อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Luna Origin นะครับ วันนี้จะมาแจก สี่ โค้ดนะ เอ่อรีบเอาไปใส่นะครับ โค้ดมันมีจำนวนจำกัดนะ อาจจะหมดได้เพื่อนๆรีบใส่ด่วนเลยนะครับ ก็เอ่ออันเนี้ยถ้าเป็น iOS ตอนนี้จะไม่สามารถใส่โค้ดได้ แต่ถ้าเป็น Android สามารถเอาโค้ดใส่ในเกมได้ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้หมีขออนุญาตเอ่อลงลิงก์ไว้เลยแล้วกันนะครับ ใต้คลิปนะ เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดใส่โค้ดได้นะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ลิงก์เสร็จแล้วเนี่ยครับ มันจะมีขึ้นมาเป็น Market Server Character คูปองถูกไหมครับ Market ก็ให้เพื่อนๆเลือกเลยว่าจะเป็นเอ่อ iOS หรือว่า iOS อ่าต่อไปก็คือ Server Server นี้มีเอ่อเพื่อนๆก็เลือกตามเลยครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเอ่อล็อกอินออกไปดูก็ได้นะครับ มันจะมีบอกเซิร์ฟเวอร์นะ อ่ะต่อไป Character คือชื่อตัวละครเพื่อนๆพิมพ์ชื่อตัวละครเพื่อนๆเลยครับอย่างของหมี แอล เค บี ก็ แอล เค บี ตามนี้เลย เพราะว่าชื่อ Luckybear ใครไม่รู้เอาไปใช้นะตั้งไม่ได้เวรกรรมเวรกรรม อ่ะต่อไปก็คือคูปองนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแจกคูปองสี่โค้ดก่อนเลย เพื่อนๆรีบใส่นะครับ รีบใส่นะ เพราะว่าเออ ถ้าคูปองมีจำกัด ถ้าใส่ช้าไป จำนวนจำกัดหมดแล้วก็ไม่สามารถใช้ต่อได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะพอเพื่อนๆใส่เอ่อของขวัญเสร็จแล้วเนี่ยสี่โค้ดใช่ไหมมันก็จะมาแจกตรงนี้ครับเพื่อนๆกดรับได้เลยนี่ รับรองของขวัญที่เอ่อแนบมาแล้ว โอ้โหเป็นอะไรนะเนี่ยตื่นตรงตื่นเต้น หนังสืออธิษฐานของโคลาเซนคืออะไรวะ อ๋อ อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ อ่ะเอาโอเคครับ ก็เอาเป็นว่าแจกสี่โค้ดไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโค้ดอะไรมาใหม่เดี๋ยวมีจะเออมาบอกใหม่นะครับไอ้ไงก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมรีบใส่โค้ดแล้วกัน เพราะว่าโค้ดมีจำนวนมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าเกิดใครใส่ไม่ได้ก็แปลว่าโค้ดหมดแล้ว แค่นั้นเอง ไอ้ไงก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆมากครับยังไงยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เดี๋ยวหมีจะลงไกด์ Luna Origin ยาวๆเลยนะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ